I'm sorry that I didn't hit you back when you called my line. Oh, did you even need to talk? Are you wasting time?
สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ช่วงนี้ห่างหายไปไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ ติดเรียนแล้วก็ทำธุระต่างๆมากมายจนแทบ ไม่มีเวลาเลย แต่ก็คิดถึงทุกคนนะครับ เอาละเดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวจีนกันดูสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ได้ชมเกมคู่ระหว่างคาวาซากิดวลกับกวางโจว FC ซึ่งก็เป็นทางของคาวาซากิที่เอาชนะไปถึง 8-0 กันเลยทีเดียวนะฮะ และเกมนี้เจ้าเจชนาธิปก็มีชื่อเป็นผู้ทำประตูได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าแฟนบอลชาวจีนพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้าง เราลองไปติดตามกันดูนะครับ ถ้าใจไม่ถึงก็อย่าดูเลย บางทีอาจจะหัวใจวาย แล้วก็ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คาวาซากิเตะกับเด็ก8 ขวบอยู่แน่เลย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า นั่นมันเมสซี่ของไทยไม่ใช่เหรอ สงกสินอีกแล้วสินะ ทีมชาติก็โดนยิง สโมสรยังมาโดนยิงอีกต่างหาก <laughs> คอมเมนต์ถัดมานะครับ นักเตะที่พามาทั้งหมดมีสัญญาระยะสั้น 2 สัปดาห์หรือเปล่า ว่าแต่ไปจ้างพนักงานฟาร์มหมูที่ไหนมากันล่ะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ยังไงก็อย่ายอมแพ้โดยเด็ดขาดจนกว่าจะถึงเลข 2 หลัก คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอบอกสักคำนะ นี่แหละนักเตะที่มีชื่อเล่นว่าเมสซี่ไทย อนาคตจะสู้ไทยได้หรือเปล่าเนี่ย อนาจใจเหลือเกิน คอมเมนต์ถัดมานะครับ เอาพ่อค้าขายหมูมาเตะบอลสภาพมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้แหละ คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ อย่าพูดถึงนักเตะจีนเลย คงไม่มีปัญญาพากันไปเล่นที่ลีกของญี่ปุ่น แบบสงกสินหรอก คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ สงกสินเลี้ยงบอลเข้าไปยิงดื้อๆโธ่ไอ้พวกหมู ยืนงงกันเป็นแถวเลยสินะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ผมว่านะ หลังจากจบเกมนักเตะของคาวาซากิ คงต้องใช้ยานวดขากันทั้งทีม เพราะว่ายิงประตูจนล้า ก็มีแฟนบอลชาวจีนนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ บางทีอาจจะต้องเข้าเฝือกกันทั้งทีม ยิงประตูจนขาหักกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ แม้แต่ให้ไปเล่นกับนักเตะเยาวชนของญี่ปุ่นเกาหลี นักเตะของกวางโจวชุดนี้ก็คงจะแพ้เละเทะไม่ต่างกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับ บ่งบอกให้รู้ว่าการฝึกฝนเยาวชนของจีน มันช่างห่วยแตกสิ้นดี ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ไม่ต้องถามว่าพวกนี้เล่นบอลกันเป็นไหม เอาแค่กติกาแฮนด์บอล ไม่รู้ว่าพวกนี้ยังจะรู้จักกันหรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมานะครับ แฟนบอลของกวางโจวต้องขอบคุณผมนะ เพราะว่าผมได้เสียสละเวลาอันมีค่า รีบไปไหว้ศาลเจ้าไว้ทัน ไม่งั้นคงโดนยิงประตูถึงเลข2หลักแน่พวกนายนะ <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่15นะครับ กลับบ้านมาเลี้ยงหมูไม่ดีกว่าเหรอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อย่าพูดถึงว่าได้ยิงประตูไหม แม้แต่เตะมุมก็ยังไม่ได้เตะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ยุบสมาคมฟุตบอลจีนไปเลยดีกว่า คอมเมนต์ที่18นะครับ มันก็มีแต่พวกน่ารังเกียจล้วนๆ หากว่าพวกคุณเล่นบอลกันไม่เป็น ก็อย่าได้ส่งทีมไปเล่นเลย คอมเมนต์ที่19นะครับ แท็กติกของกวางโจวก็คือปล่อยให้คาวาซากิยิงประตูจนเหนื่อย จากนั้นช่วงทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีสุดท้าย ไม่ใช่ว่าจะยิงประตูแซงคืนนะ แต่เก็บไว้สำหรับยืนทำใจต่างหาก <laughs> ไปต่อที่คอมเมนต์ที่20นะครับ ในอนาคตทีมฟุตบอลชายของจีน คงต้องหันไปฟาดฟันกับทีมฟุตบอลหญิงแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ อยากจะรู้จริงๆว่าสโมสรจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินให้กับไอ้พวกนี้ไหม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ก่อนทัวร์นาเมนต์ไอ้หน้าไหนวะที่มันบอกว่าใช้แค่ทีมเยาวชน ก็ยังสามารถเก็บแต้มได้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า ผู้รักษาประตูของคาวาซากิคืนนี้คงจะนอนไม่หลับแน่ เพราะว่ายืนหลับไปหลายตื่นในช่วงระหว่างเกม คอมเมนต์ถัดมานะครับ นักวิเคราะห์ฟุตบอลบอกว่าเราได้รับประสบการณ์แล้วก็บทเรียนคือ ลูกบอลหายไปจากเท้าได้ยังไง ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ โยนไอ้พวกทั้งหมดนี้ไปที่ยูเครน เพื่อที่จะได้นำไปเป็นอาหารของสุนัขโอ้โหแรงนะฮะ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ โดนถล่มไป 8 ลูก นี่แหละคือเหตุผลที่จะต้องกลับไปสโมสรเพื่อขอเงินก้อนโต คอมเมนต์ถัดมานะครับ บางทีมันก็มีค่านะ มันช่วยให้นักเตะพวกนี้ได้ไต่ตองดูว่าเลือกอาชีพผิดหรือเปล่า ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลชาวจีนท่านสุดท้ายนะครับ ไม่เห็นเลยว่ามันจะมีประโยชน์อะไร ทั้งเสียเงินแล้วก็ขายขี้หน้าอีกต่างหาก และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวจีนบางส่วนนะครับ หลังจากที่พวกเขาได้ดูเกมคู่ระหว่างคาวาซากิถล่มกวางโจว FC ไปถึง 8-0 ในศึก AFC แชมเปี้ยนลีกเมื่อช่วงวันก่อนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เกมนี้เจ้าเจชนาธิปยังสามารถทำประตูแรกให้กับสโมสรหลังจากที่ย้ายมาได้อีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
I just wanna disappear like a fly up in my ear. You don't ever wanna stop. Yeah, you got me kicking rocks. Just leave me alone for once. Just leave me alone. I'm running, I'm running, I'm running away. Running away, running away. I'm looking, I'm looking, I'm looking for space. Looking for space, looking for space. I'm healing, I'm healing from all of the pain. All of the pain, all of the pain. I'm running, I'm running, I'm running away.